มีร้านอาหารไทยขายด้วย แพ็คค่ะ Okay, we can go in minute. สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์แล้ววันนี้ก็มีตลาดนัดที่ kiama วันนี้จะพาทุกคนไปตลาดนัด kiama อีกแล้ว ซึ่งรอบที่แล้วเมื่อเราไปนั้นในช่วงปีใหม่เนาะ ที่ตลาดนัด kiama คนเยอะแล้วก็ดูคึกคืนมากเลย แล้ววันนี้หลังจากปีใหม่นี้เดือนมกรานี้เดี๋ยวไปดูกันอีกว่า หลังจากเดือนมกรานี้ตลาดนัดคนก็จะยังเยอะอีกอยู่หรือเปล่าเนาะเพราะว่าช่วงที่ว่ามีโควิดใหม่ๆเขาปิดตัวไปแล้วเขาเพิ่งเปิดก่อนปีใหม่นี้ได้ไม่นานแล้วเขาก็ช่วงนี้เขาก็กลับมาเปิดอีกครั้งเนาะเราก็เลยอยากไปดูว่าครั้งนี้คนจะเยอะเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่ายังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
What's the car park? Driveway. They're here. For what?
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาด kiama อีกแล้วเนาะ ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ มีร้านอาหารไทยขายด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นทะเล kiama เนาะ ประมาณนี้ บรรยากาศดีเลยวันนี้ จะเป็นอาหารของคนตุรกีเนาะ เรามาสั่งไอ้นี่กัน spinach ชีสแล้วก็โกเลนี นี่
Thanks, buddy.
ของเรามาแล้วเป็นประมาณนี้
Hot there. You want some?
What time am I food there? What time am I food? หน้าตาอาหารของ ตุรกี หน้าตาอาหารของคนตุรกีนี่เป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูข้างในข้างในก็จะเป็นนี่ เป็น ชีสกับผักโขมนะเป็นประมาณนี้ Yes, mommy get for you a minute.
It's hot. Go and play. Yeah.
Yeah, got it.
Which is long.
No one crocodile. อร่อยไหมคะ What do you have there? What is that? Is sweet and sour.
Tutti frutti bottom.
โอ้
Tutti frutti bottom.
yummy. บริเวณข้างในตลาด kiama นี่ก็จะมีของเล่นเด็กๆด้วยเนาะเป็นประมาณนี้ วันนี้เรามาสายหน่อยตอนนี้เป็นเวลาตอนบ่ายแล้วเนาะถ้าเรามาตอนเช้าคนจะเยอะกว่านี้แล้วก็ของก็จะเยอะกว่านี้เนาะตอนนี้เขาก็เริ่มแพ็คกันแล้วนั่นอย่างเช่นไปบ้านลมอะไรประมาณนี้เขาชอบแพ็คกันแล้ว นี่ด้วยสัตว์เลี้ยงให้เราเข้าไปดูข้างในเนาะส่วนมากตลาดนัดที่ kiama เขาจะชอบมีพวกสัตว์เลี้ยงให้เราเข้าไปดูไปจับข้างในอะไรประมาณนี้แต่เราก็ต้องเสียค่าบริการเนาะ ค่าบริการก็อยู่ที่$5 เซนาชอบจับสัตว์เลี้ยงเขาจะเข้าไปดูนั่นเนาะซึ่งเสียบริการคนละผู้ชายเขากับเซนาก็ค่าบริการก็อยู่ที่
ACP Percho.
$10
Oh, is that because we
Gentle. They come with it,
That is not a horse. That is you, a donkey.
Ah. Yeah, be gentle, look.
So Pat says that be really careful with this one. What? What the monkey?
Come on, go pet, look. You can pet her.
Said you want to go say hello to yourself?
No, no, no. I cannot eat this.
Yeah, I just noticed it.
No, you don't get in there, you dumb. 14 years old.
Be gentle บ่ Be gentle. Yeah, it's hot coming.
Right there.
Yeah. So, come donkey. Hello, donkey. Pet this, pet this first, pet this first. Come on, pet. Yes. Oh, you but had gone another way. Another way ค่ะ Yes. Yeah, you can touch that, pet that. Be gentle ว่ะโอเคไหมคะ Be gentle. ทุกๆ ครั้งที่มาตลาดนัดที่เขามีพวกสัตว์เล็กๆ ให้เราเข้ามาดูมาชมมาจับอะไรอย่างนี้เนาะเซน่าจะชอบเข้ามาตลอดเลย Good girl. About to pack ค่ะ Okay, we can go in minute, yeah?
Yeah,
We can go a minute, yeah? Come on, go then. Bye bye to animal. Come on. We can come look again next time, okay ไหมคะ Bye bye. Bye bye.
Yeah, but he cheated.
หลังจากที่พาทุกคนดูตลาด Kiama ที่ ออสเตรเลียเสร็จแล้วพวกเราก็กำลังจะกลับบ้านกันเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงไปเจอกันอีกทีที่บ้านเนาะว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้างที่ตลาดนัดที่ Kiama ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่าของที่เราได้จาก Kiama Market จะมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีนี่น้ำผึ้งบริสุทธิ์ นี่ กระป๋องใหญ่ มากเลยทีเดียว แล้วนี่ก็ตกอยู่ที่กระป๋องละ 14 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็ ไอ้นี่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำสลัดเหรอนี่เป็นประมาณนี้ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะเพราะว่าคุณสามีเป็นคนซื้อเนาะ แล้วก็อีกขวดหนึ่งเป็น passion fruit เอาไว้ราด บนไอศครีมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นี่ อันนี้ก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันเพราะว่าคุณสามีเป็นคนซื้อ และนี่ค่ะของที่เราได้จากตลาด Kiama เนาะที่นิวเซาท์เวลส์ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้เยอะแยะมากมาย เพราะว่าที่เราไปก็คือพาเด็กๆไปเดินเล่น แล้วก็พาเซน่าไปเล่นที่สวนสาธารณะนิดหน่อย แล้วก็เราไปซื้อ อาหารของ คนตุรกีกินกัน แล้วก็นั่งเล่นที่ park นิดนึงก็กลับบ้านมากันนี่แหละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนเนาะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บาย